สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีเลยนะคะ กว่าจะตัดคลิปแล้วก็ใช้เวลาอยู่สองมื้อเลยค่ะ คาตั้งแต่ป่วยเนาะค่ะ เมื่อคืนก็นอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพู้นค่ะ ตื่นหกโมงเช้ากักเลยนะคะ คลิปนี้ปุ๋ยก็ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานเด้อค่ะ ลูกชายก็สิมาซอยรดน้ำหญ้าแล้วก็รดน้ำผักให้คุณยายเนาะค่ะ เนื่องจากว่าคุณยายเพิ่นบ่ค่อยสบายนะคะ บักหลาไอดีก็อยากมาซอยแม่รดน้ำผักหรืออยากมาเล่นน้ำกันแน่ค่ะทุกคน เบิ่งติล่ะค่ะ
มันร้อนไงก็หนี
พอตกบ่ายมาค่ะก็สิพากันมาลงสระหาปลาแบบนี้เลยนะคะ ก็คาดหวังค่ะว่าจะได้ปลาแบบหลายขึ้นมานะคะ เพราะว่าซื้อปลามาปล่อยแบบหลายเลยค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราสิเอาปลาขึ้นมากินนะคะ ทุกคนช่างยากแสนลำบากแรงคักนะคะ น้ำก็ลึกค่ะสูงท่วมหัวยื่นมืออีกนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะมีความลำบากค่ะ สรุปแล้วค่ะ ทุกคนก็ได้ปลาตะเพียนมาแค่สามโตแค่นั้นเองนะคะ ปุ๋ยก็เลยว่าปุ๋ยจะมาดังไฟนึ่งข้าวแล้วก็จะเฮ็ดแนวกินค่ะ มื้อนี้ก็คงจะหนีบ่พ้นตำบักหุ่งแหละค่ะ หาปลาก็บ่ได้ปลาเนาะค่ะ ทุกคนรู้บ่ว่าลงสระอยู่สองมื้อนะคะ มื้อที่แรกพ่อใหญ่กี้ลงกับพ่อเฒ่าเนาะจ้ะ บ่ได้พอโตนะคะ ทุกคน มื้อนี้ก็เอาพี่อ้ายมาลงนำนะคะ แล้วก็หลานชายค่ะ ได้ปลาตะเพียนแค่สามโตค่ะ ก็เลยแบ่งกันไปนะคะ ก็เอาไว้ให้พ่อตัวหนึ่งค่ะ เผื่อเพิ่นอยากเฮ็ดกับข้าวกินนะคะ ก็ให้หลานไปค่ะสองโตนะคะ คลิปเขาดงเขาดาวก็บ่มีนำเขาดอกค่ะ ทุกคนก็นั่งกินสังสรรค์กันธรรมดาเนี่ยล่ะค่ะ หาเนื้อหาหยังมาปิ้งย่างกันกินเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง บักแตงโมหน่วยนี้เครือมันขาดค่ะ ทุกคน งัวน้อยเพิ่นเหยียบนะคะ ก็เลยไปเก็บมาผ่าค่ะ ก็คิดว่าน้องน่าจะบ่ทันได้สุกเนาะค่ะ ทุกคน แต่ว่าพอผ่าออกมาแล้วก็แดงดีอยู่นะคะ รสชาติก็หวานพร้อมค่ะ ก็หนีบ่ม้มตำบักหุ่งค่ะทุกคน บักพริกสดเบิดนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะใช้เป็นพริกแห้งแทนค่ะ เสียงที่พากย์มื้อนี้ก็สิเป็นสิแปลกๆแหน่เด้อค่ะ ขึ้นจมูกนะคะ เนื่องจากว่าปุ๋ยเป็นหวัดค่ะทุกคน ครั่นเนื้อครั่นตัวไปเบิดเลยนะคะ ปุ๋ยเป็นไข้แล้วก็ทับฤดูพร้อมนะคะ ทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าเมื่อยแรงกว่าปกตินะคะ ตอนแรกค่ะ อาการที่ปุ๋ยเป็นนะคะ ปุ๋ยอะวิงเวียนศีรษะนะคะ มีความรู้สึกว่ามันแบบมันผิดปกตินะ ปุ๋ยก็คิดว่าปุ๋ยได้น้องแท้ๆเลยนะคะ เพราะว่าเมนก็บ่ทันมาเนาะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เมนมาค่ะ แต่ว่าอาการเวียนหัวก็ยังอยู่นะคะ ทุกคน แถมพ่วงมาด้วยอาการเป็นไข้แล้วก็เป็นหวัดเจ็บคอพร้อมเนาะค่ะ นี่แหละก็เป็นต้นเหตุที่ปุ๋ยลงคลิปแหน่บ่ลงคลิปแหน่เนาะค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลงมื้อเว้นมื้อนะคะ เนื่องจากว่าร่างกายมันบ่ไหวอีหลีนะคะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้นั่งคุยกับครอบครัวเนาะค่ะ กับพ่อกับแม่นะคะ เพิ่นก็อยากให้ปุ๋ยยอเรือนเนาะค่ะ ทุกคนไปซื้อเสามาไว้เพิ่นว่านะคะ ในความคิดของปุ๋ยน่ะก็คือว่าตอนนี้ปุ๋ยยังมีหนี้มีภาระอยู่เนาะค่ะ ยังมีงวดรถอยู่นะคะ ปุ๋ยก็บ่อยากกดดันแฟนปุ๋ยเนาะค่ะ ลำพังจะสั่งเสามาไว้อะมันก็สั่งได้อยู่นะคะ ทุกคน แต่ปุ๋ยย้านแบบว่าสั่งเสามาแล้วแบบเป็นปีๆก็บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ยอเรือนอยู่จั่งซี้นะค่ะ ปุ๋ยก็เข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ อยากให้ลูกมีเรือนอยู่เนาะค่ะ จะได้แบบว่าบ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ เพราะว่าตอนนี้พ่อใหญ่กี้เลาเช่าบ้านอยู่ค่ะ พ่อเพิ่นก็อยากให้สั่งเสาเอามาไว้ ก่อนเนาะค่ะ พออุ่นใจนะคะ ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละนิดละหน่อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ สำหรับปุ๋ยแล้วค่ะ ปุ๋ยมองว่าปีนี้อะจั่งใดก็บ่ได้เฮ็ดเรือนแน่นอนนะคะ เพราะว่ายังมีหนี้มีสินอยู่เนาะค่ะ พ่อใหญ่กี้เลาก็มีภาระมีค่าใช้จ่ายคือกันนะคะ ปุ๋ยก็ขี้คร้านที่จะตอบคำถามกับคนที่แบบว่าขับรถผ่านไปผ่านมาก็สิมาถามว่าสิยอเรือนยามใดอิหยังจั่งซี้นะค่ะ พอเห็นเราคูนขี้ดิน พอเห็นเราถมที่ถมหยังแล้วก็ตั้งเสามาจั่งซี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ต้องมีคนถามแน่นอนค่ะ สำหรับปุ๋ยแล้วอะค่ะ ปุ๋ยบ่ฟ้าวนะคะ ทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่แบบว่าเราบ่มีแล้วเราไปดิ้นรนให้เจ้าของมีจั่งซี้ ปุ๋ยมีความรู้สึกว่ามันเมื่อยเดะค่ะ ปีที่แล้วเราได้ถมที่แล้วเนาะค่ะ เออ ก็ถือว่าเราอุ่นใจไปแล้วเปาะหนึ่งแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าปีนี้พ่อก็อยากให้ได้เสาจั่งซี้นะค่ะ แต่ถามว่าสั่งมาได้บ่ มันก็สั่งมาได้คือกันค่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นการดองไว้จั่งซี้นะค่ะ ก็บ่รู้ว่าอีกปีใดมันจั่งสิได้เฮ็ดจั่งซี้นะ ก็เลยบอกพ่อไปว่าอดเอาซะก่อนบ่ได้บ่ อีกแค่ปีกว่ากว่าเองนะคะ งวดรถก็สิเบิดแล้วเนาะค่ะ สำหรับปุ๋ยแล้วอะ ปุ๋ยบ่ได้อยากได้หน้าได้ตาขนาดนั้นน่ะนะค่ะ แบบว่าแบบผู้ลางคนบ่มีเขาก็ไปหากู้หายืมมาเฮ็ดเรือนจั่งซี้นะ แต่สำหรับปุ๋ยแล้วนะคะ ปุ๋ยอยากให้มันแบบค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปดีกว่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็จะได้บ่ต้องแบบมากดดันเจ้าของอะนะค่ะ เงินที่พ่อใหญ่กี้เพิ่นเฮ็ดงานได้มันก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้ไปทางหน้า เราก็ต้องคิดเห็นทางหน้านำเดะ ยามพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยสิเอาเงินทางใดแม่นบ่ค่ะ มาใช้เป็นค่ารักษานู่นนี่นั่นนะคะ ปุ๋ยเองก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าปุ๋ยก็บ่มีรายได้นะคะ ปุ๋ยถ่ายคลิปปุ๋ยได้เงินบ่ ปุ๋ยก็ได้อยู่ค่ะ แต่มันได้บ่หลายนะคะ บางเดือนปุ๋ยก็บ่ได้คือกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากกดดันพ่อใหญ่กี้ค่ะ ถ้าเลาแบบว่าเลาอยากซื้อเสามาไว้ตามที่พ่อบอกเนาะค่ะ ก็แล้วแต่เลาเลยนะคะ เงินก็เงินเพิ่นเนาะ บ่แม่นเงินเราแหม ถ้าเกิดว่าปุ๋ยมีเงินปุ๋ยก็สิสั่งมาไว้อยู่ดอกค่ะ ที่เว้ามาทั้งเบิดทั้งมวลก็บ่ค่อยจะได้เกี่ยวข้องกับคลิปที่ถ่ายเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปุ๋ยก็เฮ็ดให้เบิ่งดู๋แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยเว้าไปซะทางอื่นค่ะ ยามมื้อแลงมาค่ะก็สิพากันมาหาเกี่ยวหญ้าแล้วก็หาใบตองให้ตั๊กแตนค่ะ ในช่วงแลงนี้พ่อเพิ่นก็ไปฉีดยามันเนาะค่ะทุกคน ก็ได้ฝากฝังลูกเขยไว้นะคะ ว่าให้เอาน้ำให้งัวเนาะค่ะทุกคน พ่อใหญ่กี้ก็เลยไปหาบน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้บ่ได้บอกเพิ่นเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นไปหาหาบเอาเองนะคะ พี่ก็เลยฟ้าวย่างตามมาเนาะค่ะ ว่าให้หาไปปงไว้หม้องหั้นแล้วไปจูงงัวมานะคะ จั่งบ่ได้เอาไปไกลเนาะค่ะ นี่ก็คงจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพ่อใหญ่กี้เลยก็ว่าได้ค่ะ มาหาบน้ำให้งัวแบบนี้เนาะค่ะ โอ้ ก็เป็นตาฮักดีคือกันเดะล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะทุกคน แดดอ่อนๆแบบนี้เนาะค่ะ พ่อใหญ่กี้ก็สิชวนเอางัวเข้าคอกแต่เว็นกว่าคุมื้อเดะค่ะ มื้อนี้บอกว่ามันบ่ทันค่ำว่าซั้นเนาะจ้า เลาก็สิฟ้าวเอางัวเข้าคอกแล้วก็ฟ้าวเมือก็บ่จักค่ะทุกคน เลาว่ามันค่ำแล้วเนาะจ้า ก็เลยแบบว่า อ่า ฟ้าวเอางัวกินน้ำแล้วก็เอาเข้าคอกเนาะจ้า ก็ได้งัวผู้ละโตนะคะ ปุ๋ยก็เอาตัวแม่ค่ะ ให้เพิ่นเอาบักเถิกเนาะค่ะ บักนั้นมันขี้ดื้อค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงนำทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน ปุ๋ยกับพ่อใหญ่กี้ก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอนำกันโดนแรงแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่คราวใดแล้วจำบ่ได้แหมค่ะ พ่อใหญ่กี้เลาติดงานแหมค่ะ เป็นเดือนๆเลยค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนำกันค่ะ ตอนนี้งานเพิ่นก็น่าจะเสร็จไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะค่ะทุกคน ก็เลยมีเวลาออกมาไร่มานาแบบนี้เนาะค่ะ มาเร็ว ใครบอกบักคิดมันขี้ดื้อ บ่ท่านอยากเขาขอกอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันกำลังสิแบบว่ากำลังค่ำนะคะ อีตะเวนไก่จะตกดินนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลัง อาจจะสิเป็นประมาณนี้นะคะ ตะเวนใกล้ตกดินแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้เรามีต้นไม้ใหญ่อยู่ในทุ่งนาเราด้วยนะคะ ไป ในของงัวเฮายุงกันหลายแมงวันกันหลายค่ะ ทุกคนก็สิต้นงัวอยู่นะคะ เดี๋ยวปีหน้าปีหยังเนาะค่ะ คิดว่าจะย้ายคอกงัวไปไว้ไกลๆคนกว่านี้เนาะค่ะ ตอนนี้เถียงงัวกับเถียงคนก็คืออยู่กันคนละหม้องเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้เนาะจ้าทำนองนี้ปุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนำแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ปุ้ยนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ไอ้ฟางก็ไปกินใบ ใบ ใบไผ่ นี่ก็อะไร ด้อมมองมองอยู่ได้ ด้อมด้อมมองมองอยู่ได้เอาอะไร เอาอะไร
สูงกว่าอยู่ดี
มันจะสูงกว่าได้ไง
นะก็สูงกว่า
ดูเลยเห็นไหม
ฉันสูงกว่านิดนึง
ก็ฉันอยู่ข้างหลังไง
ใช่แล้ว
ถ้าอยู่ข้างหน้ามันก็จะดู